เช้าวันเสาร์ครับผม วันนี้มุมกาแฟของน้าเล็กก็ถือว่า สบายสบายฮะอยู่กับธรรมชาติสวยๆงามๆนะ มีแต่สีเขียวๆสวยๆเลย นี่แหละช่วงหน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ ไม้ของเราจะสวยงามมากๆ สีสันหลากหลายนะ ไม้มงคลทั้งนั้นแหละครับ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าวันเสาร์บรรยากาศสบายๆนะ วันนี้ ก็เป็นวันหยุดยาวที่หลายคนก็ นะยังท่องเที่ยวยังเพลิดเพลินกันอยู่นะก็ขอให้เที่ยวสนุกสนานกันเที่ยวอย่างปลอดภัยเดินทางอย่างปลอดภัยนะ ขอให้ มีความสุขกันนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันครอบครัวก็แล้วกันนะ ส่วนอเล็กก็เหมือนเดิมนะอยู่ที่เดิมนะ ก็ไม่เป็นไรก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนฮะนะ ก็ขอให้ มีความสุขกัน นะเล็กก็สุขอยู่กับธรรมชาติของนาเล็กนี่แหละนะ ไม่สิ้นเปลืองอะไรนะกาแฟแก้วหนึ่งก็เนี่ย เดินชมธรรมชาติสวยๆงามๆเนี่ย วันๆก็ คลุกอยู่กับต้นไม้นี่แหละนะ ก็มีความสุขดีฮะนะ อยู่กับธรรมชาติ ปลูกต้นนั้นนิดต้นนี้หน่อยนะ ต้นไหนเขา เอาไปทิ้งเอาไปขว้างเอาไปเจอก็เอามา อนุบาลใหม่เออมันก็มีความสุข เห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ในแต่ละต้น มันก็สุขใจนะฮะนี่ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ถามเรื่องราคาเหรอน้าเล็กไม่รู้หรอกนะ ว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่า คุณค่าของมันเนี่ย มันสุดยอด คุณค่าเนี่ยสุดยอดจริงๆราคาแพงมากๆเพราะว่าเราดูแลตั้งแต่ นะ เล็กๆนะจนมันเติบใหญ่ขึ้นมามันก็ เนี่ยดูข้างหลังอ่ะตัวเนี้ย ต้น ค้างคาวดำนั่นก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่เกี่ยวกับเรื่องของ การทำมาค้าขายนะ ออกดอกให้สวยงามและใบก็สวยงามด้วยนะ คือถ้า คนที่เขาขายกันนะต้นแบบนี้สดๆแบบนี้นะโหก็ หลักพันเหมือนกันนะฮะนะ นี่ฟิโลเดนดอนเนี่ย โอ้โหเนี่ย ก็หลากหลายร้อยเหมือนกันถ้าเรา คิดราคานะ ยิ่งเราดูแลเอง เหมือนใส่ใจอ่ะเหมือนใส่ใจลงไปด้วย เนี่ยอยู่ข้างล่างนี่ก็ต้น ไอ้นี้เป็น มีอะไร รบกวนแล้ว นะ กวักพระพรหมนะก็ได้มาจากคุณหน่อยและตอนนี้ เริ่มจะขยายได้เยอะแล้วนะ หนึ่งเป็นสองแล้ว แล้วต่อไปก็ ต้นแม่เนี่ยยังมีลูกอีกตั้งสี่โอ้โห ถ้าต้นแม่ราคาขายนี่ก็หลายร้อยเหมือนกันนะส่วนถ้าต้นลูกนะ ก็ต้นละร้อยสองร้อยนะ แต่นาเล็กก็ยังไม่ขายอีกนั่นแหละนะเลี้ยงไว้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าคิดจะขายเมื่อไหร่ก็คงเปิดตัวนะ ตัวนี้ไม้ประดับยังยังยังไม่ขายนะฮะ มีความสุขใจที่ ได้ชื่นชมเขาอยู่นะฮะ เนี่ยพวก ลิ้นมังกรแถบสีทองนี่ก็สวยงามนะ ปลูกไว้สวยๆเห็นแล้วชื่นใจนะ แล้วก็พวกสับปะรดสีทั้งหลายเนี่ยเนี่ยสับปะรดสีก็ แขวนโชว์สวยงามนะ ก็ไม้พวกนี้เนี่ยเรา ปลูกเลี้ยงแล้วก็ ฝึกในการที่จะ พัฒนาสมองตัวเองก็คือฝึกในการจัดสวนนะจัดไว้มุมโน้นมุมนี้ตรงไหนมันดีตรงไหนมันสวยก็ลองดูนะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันว่าไม้ที่น้าเล็กให้ดูวันนี้มีอะไรบ้าง ในสวนเราเนี่ยก็มีแต่ไม้มงคลทั้งนั้นเลย เลี้ยงได้สวยงามนะเนี่ยว่านมหาลาภดูฮะดูใบแต่ละใบ แม่ ดู ยาวเป็นฟุตเลยฮะนะ อันนี้เศรษฐีเรือนทอง เนี่ยหม้อเศรษฐีที่เพิ่งทำไปเมื่อ วันก่อนนะ ก็รอให้เขาฟื้นตัวสวยงามนะ อันนี้ ค้างคาวดำนี่ไม้มงคลเกี่ยวเรื่องของทำมาค้าขาย ส่วนต้นนี้ก็ เนี่ยบัลลังก์เงินโอ้โหชื่อก็ น่าปลูกน่าเลี้ยงแล้วนะบัลลังก์เงิน เนี่ยลิ้นมังกรแคระ นี่ก็ล้อมไปด้วย เศรษฐีแพรทองโอ้โหเนี่ยน่าปลูกน่าเลี้ยง อันนี้ก็ สลัดไดด่างก็เอามาจัดเป็นสวนถาดนะ กับกระถางเก่าๆแตกๆเนี่ยก็ใช้ได้นะ เนี่ยส่วนใหญ่นาเล็กปลูกเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นรีไซเคิลนะกระถาง ส่วนใหญ่ก็จะไม่ ไม่ได้สวยงามอะไรนะ จะสวยงามโดดเด่นก็ต้อง ต้นไม้ใบไม้นี่แหละนะ อันนี้ฟิโลเดนดอน โมยาอินะ หรือว่าไอ้ก้างปลาหรือว่ากระดูกนี่แหละอืมมันสวยฮะใบเนี่ยสวยงามมากเลย ยาวเป็นฟุตกว้างเป็นฟุตเลย อันนี้ ชำจากยอดนะแรกๆมีสามใบเนี่ยตอนนี้มีประมาณสัก ห้าหกใบแล้วนะ เดี๋ยวก็เต็มฮะ ก็ปลูกใส่กระถางดินธรรมดานี่แหละนะ แล้วก็เอา อันนี้เป็น ตะกร้าเก่าๆก็มา ใช้ประโยชน์นะ ทำให้สวยงามมากขึ้น นี่กวักพระพรหมเห็นไหมฮะอันนี้คือต้นที่ต้นลูกที่แยกออกมาต้นอย่างเงี้ย ขายได้ฮะร้อยสองร้อยอย่างแบบ ธรรมดาธรรมดานะไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายร้อยสองร้อยได้ นี่ถ้าต้นแม่อย่างนี้ ให้ลูกอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหต้นละ สี่ห้าร้อยต้นละพันก็ว่าไปนะ ยิ่งตอนนี้ นี่ เขามีลูกเยอะแยะเลยเนี่ยหนึ่งลูกก็แตกใบแล้วเนี่ยลูกตัวนี้เนี่ยใบออกมาแล้วเนี่ย เนี่ย ลูกลูกสามสี่ใบเนี่ยสามสี่ต้นแล้ว เนี่ยในนี้มีลูกสี่ต้น ค้างคาวดำมีสองกอก็สวยงามทั้งสองกอนะ ซึ่งเขาก็จะแตกหน่อออกข้างๆขยายไปเรื่อยๆนะ แต่การขยายพันธุ์ของพวก ตัวนี้ก็คือ เพาะเมล็ดก็ได้นะแยกหน่อก็ได้ เนี่ยไม้ที่เลี้ยงได้ง่ายทนทานเหลือเกินนะเนี่ยตระกูลลิ้นมังกรเนี่ย เอาไปปลูกวางตรงไหนมันก็สวยงามฮะโดดเด่นดูมันเหมือน เปลวไฟเลยฮะเนี่ยเนี่ย สวยงามจริง ลายของเขาก็สวย นะใส่กระถางอย่างนี้ก็สวยงามนะนี่เห็นไหม ทรงสูงเนี่ยเอาไปตั้งไว้ตามมุมนะมุมต่างๆก็สวย อันนี้ก็เป็นว่านสี่ทิศนะ ช่วงนี้ หน้าฝนเขาก็จะ ใบสวยงามนะโชว์ใบโชว์ใบไปก่อน เพื่อที่จะไปเลี้ยงหัวให้โตนะ พอหัวโต อุดมสมบูรณ์ หน้าแล้งก็จะทิ้งใบแล้วก็จะ พอได้ฝนก็จะ เริ่ม แทงใบแทงดอกนะนี่แหละ อันนี้สับปะรดสี นะ ก็ปลูกทิ้งไว้เป็นกลุ่มเป็นกอไว้ก่อนนะ อยู่ในร่มมันสีจะเป็นแบบนี้นะคือ สับปะรดสีเนี่ยถ้าเราอยากจะให้ สีโดดเด่นสีแบบ เข้มๆนะนู่นๆนะมันออกสีโทนชมพูตรงนั้นนะ แดงๆเข้มๆเนี่ยต้องกลางแดดเลยนะปลูกกลางแดด นะแต่ตัวนี้มันอยู่ในร่มก็เลยสีเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ ปลูกในกระถางที่ ไม่ทะลุนะนะก็อุ้มน้ำดินอุ้มน้ำนะก็คือไอ้ต้น พัดโบกน้ำหรือพัดโบกริ้วทองนะ ก็สามารถปลูกได้ทั้งในน้ำแล้วก็ปลูกได้บนบกได้นะ นี่ สวยๆทั้งนั้นนะ อันนี้ก็เป็นว่านสี่ทิศสีส้มนะ ก็เลี้ยงใบไปก่อนช่วงนี้นะ ตัวนี้ก็ ใบละพันนะคล้าใบละพัน ความสวยงามของเขาก็จะนี่แหละ ใบของเขาด้านหน้าเป็นสีเงินด้านหลังก็เป็นสี โทนม่วงๆนะสวยงามฮะ นั่นเลยก็ได้มาชำหนึ่งต้นนะ ตอนนี้ ผ่านไป สามสี่ เดือนเนี่ย ได้หลายต้นแล้วนะ ขยายได้ ยิ่งถ้าลงดินเนี่ยโอ้โหงามเลย นี่ก็เป็นวาสนาที่ชำไว้นะ และตัวนี้ก็เป็น ว่าน งาเอ ลิ้นมังกรลิ้นมังกรใบลายธรรมดา อันนี้มะพร้าวสีส้มนะมะพร้าวสีทอง เฮียป๋องให้มายังไม่ได้มีโอกาสที่จะกลับบ้านเอาไปลง ที่สวนเลยที่นาเลย นี่ ดูฮะ นี่ สวยงามมากๆเลยเอ ต้นวาสนาเนี่ยน้าเล็กตัดมาชำนะเนี่ย ตัดเอา ท่อนใหญ่มาชำเลย เนี่ยเป็นไม้แก่ที่อายุหลายปี เนี่ยหลายคนก็ชอบเอามาทำบอนไซนะเป็นกระถางเตี้ยๆแบบนี้นะสวยๆโชว์โขดโชว์อะไรเงี้ย สวยงาม ก็รออีกสัก เดือนก็คงจะออกรากกัน อ่ะ เช้านี้นะมุมกาแฟของน้าเล็กก็พาชมไม้สวยๆในสวนนะเป็นมุมหนึ่งนะเห็นไหมฮะ ก็ไม้สีเขียวสวยงามเยอะเลย นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ